ครับที่นี่เป็นป่าชายเลนครับเป็นสะพานสวยงาม ก็ ทางด้าน เรือประแสมาหน่อยฮะเดินเข้ามา เป็นป่าโกงกางชายเลนที่มีสะพาน สวยงามครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ และเก้านาฬิกาตอนเช้า เห็นสะพานแบบนี้ก็วิวทิวทัศน์ เหมือนเราเคยเห็นเขาถ่ายรูปกัน ก็บรรยากาศที่นี่ก็โอเคครับเช้าวันนี้ที่ระยองครับทริปนี้พามาเที่ยวป่าโกงกาง ชายเลนที่มีสะพานสวยงาม ก็จัดระเบียบสวยงาม ตอนนี้อากาศครึ้มๆอยู่ครับวันวันนี้ครับ ครับทางด้านโน้นเป็นเรือประแสนะครับ อันนี้เป็นเช้าอากาศดี